Welcome to Bharat Auto Review วันนี้เราจะพาทุกคนย้อนเวลากลับไปในยุคทองของความแข็งแกร่งและความทนทาน กับรถกระบะระดับตำนานจากญี่ปุ่นที่ได้สร้างชื่อเสียงไปทั่วโลกในช่วงยุค 80s นั่นก็คือ Isuzu KB Turbo รุ่นปี 1985 รถที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทำมาหากิน แต่เป็นสัญลักษณ์ของพลังความอึดและจิตวิญญาณของคนที่รักในความสมบุกสมบัน ในช่วงเวลานั้น Isuzu ถือว่าเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเครื่องยนต์ดีเซล และ KB Turbo คือหนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงที่เปลี่ยนภาพลักษณ์ของรถกระบะให้ก้าวข้ามจากความเป็นรถใช้งานธรรมดา ไปสู่ความทรงพลังที่มีความเร็วและความนุ่มนวลในการขับขี่มากขึ้น เครื่องยนต์ขนาด 2.2 ลิตรเทอร์โบดีเซลให้กำลังสูงสุดราว 80 แรงม้า ซึ่งถือว่ามากในยุคนั้นเสียงเครื่องยนต์ที่กระหึ่มเบาๆ เมื่อเทอร์โบเริ่มทำงานให้ความรู้สึกเหมือนพลังซ่อนอยู่ภายใต้ฝากระโปรงพร้อมจะปลดปล่อยออกมาได้ทุกเมื่อ รูปลักษณ์ภายนอกของ KB Turbo ปี 1985 มีเสน่ห์เฉพาะตัวเส้นสายเรียบง่ายแต่ดุดันหน้ากระจังทรงเหลี่ยมกับไฟหน้าแบบสี่เหลี่ยมคู่ให้ความรู้สึกแข็งแรงและภูมิฐาน ตัวถังออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นลูกรังทางโคลนหรือถนนลาดยางกระบะท้ายกว้าง และแข็งแรงสามารถบรรทุกของหนักได้ โดยไม่ต้องกลัวเสียสมดุล รถคันนี้จึงเป็นที่นิยมอย่างมากทั้งในภาคเกษตรกรรมและในหมู่ผู้ใช้ทั่วไป ภายในห้องโดยสารแม้จะเรียบง่ายแต่ให้ความรู้สึกอบอุ่นและเป็นมิตร เบาะหนังแท้ทรงหนาพวงมาลัยขนาดใหญ่แบบคลาสสิกแผงหน้าปัดเป็นแบบอนาล็อกที่ชัดเจน อ่านง่ายทุกอย่างถูกออกแบบมาเพื่อความทนทานมากกว่าความหรูหรา แต่ก็มีความสบายที่พอดีในสไตล์ยุค 80 เสียงเครื่องยนต์ที่ดังแต่มั่นคงเป็นสิ่งที่ทำให้ผู้ขับรู้สึกเชื่อมโยงกับเครื่องยนต์ทุกจังหวะ จุดเด่นที่ทำให้ Isuzu KB Turbo เป็นตำนานคือความสามารถในการวิ่งระยะไกลโดยไม่งอแง ด้วยระบบส่งกำลังที่เชื่อถือได้และการใช้วัสดุแข็งแรง รถคันนี้สามารถขับข้ามจังหวัดหรือแม้แต่ข้ามประเทศได้โดยไม่ต้องกลัวความร้อนสูงหรือปัญหาเครื่องยนต์ การประหยัดน้ำมันของเครื่องดีเซลเทอร์โบในยุคนั้นถือว่าโดดเด่นมาก เมื่อเทียบกับรถคู่แข่งในตลาด อีกสิ่งที่ทำให้คนยังพูดถึง KB Turbo มาจนถึงทุกวันนี้คือความสามารถในการดัดแปลงและซ่อมบำรุงได้ง่าย เจ้าของหลายคนในยุคนั้นถึงกับลงมือซ่อมเองได้โดยไม่ต้องใช้เครื่องมือพิเศษมากมาย ทุกอย่างในรถคันนี้เหมือนถูกออกแบบมาสำหรับคนที่รักในกลิ่นน้ำมันและเสียงเครื่องยนต์อย่างแท้จริง ในประเทศไทยเอง Isuzu KB Turbo ก็ได้รับความนิยมอย่างมาก โดยเฉพาะในชนบทที่ผู้คนต้องการรถที่ทั้งแรง ทนและไม่จุกจิกหลายคนยังคงใช้รุ่นนี้อยู่จนถึงปัจจุบัน รถบางคันถูกฟื้นฟูให้กลับมาสภาพใหม่เหมือนเพิ่งออกจากโชว์รูมเมื่อ 40 ปีก่อน และนั่นคือสิ่งที่พิสูจน์ว่าความแข็งแกร่งของ Isuzu KB Turbo ไม่เคยเสื่อมคลาย เมื่อมองในมุมของนักสะสมรถรุ่นนี้ได้กลายเป็นของหายากที่มีคุณค่าทางจิตใจสูง การได้เห็น KB Turbo บนท้องถนนทุกวันนี้ถือเป็นภาพที่ทำให้คนรักรถย้อนกลับไปนึกถึงยุคที่เทคโนโลยีไม่ได้ซับซ้อน แต่ทุกอย่างยังเต็มไปด้วยความจริงใจขององค์การออกแบบ เสียงเทอร์โบที่ค่อยๆ ดังขึ้นเมื่อเหยียบคันเร่งกลายเป็นเสียงแห่งความทรงจำของยุคสมัยที่รถกระบะไม่ต้องอาศัยระบบอิเล็กทรอนิกส์มากมาย แต่ก็สามารถพาคุณไปได้ทุกที่จากเหนือจรดใต้ นั่นคือเสน่ห์แท้ของรถคลาสสิกคันนี้ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนที่เคยใช้มันในอดีต หรือคนรุ่นใหม่ที่เพิ่งรู้จักชื่อ Isuzu KB Turbo รถคันนี้ยังคงบอกเล่าเรื่องราวของความอดทน ความเรียบง่ายและความภูมิใจในงานวิศวกรรมที่แท้จริง รถที่ไม่ได้แค่ขับได้แต่ขับแล้วรู้สึกได้ถึงหัวใจของเครื่องยนต์ในทุกลมหายใจ